ชวลิตหินอ่อนสวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามารู้จักศาลเจ้าตี่จู้เอี๊ยะหินอ่อนขนาดหน้าตัก สิบหก นิ้ว เรามาดูกันเลยนะครับว่าองค์ประกอบของตัวศาลความกว้างสุดสูงสุดลึกสุดมีตรงไหนกันบ้าง อย่างแรกเลยครับ หน้าตักวัดจากซ้ายมาขวาของตัวกิเลนครับได้ สิบหก นิ้ว ความสูงของเขาวัดจากฐานด้านล่าง มาจนถึงมังกรด้านบน รวมแล้วได้ ยี่สิบสี่ นิ้ว ความกว้างสุดนะครับวัดจากโถงจากซ้ายมาขวาได้ ยี่สิบสี่ นิ้วเช่นกัน ความลึกของตัวศาลนะครับลูกค้าวัดจากกิเลนด้านหน้ามาจนถึงรั้วด้านหลังได้ สิบหก นิ้ว ความลึกของตัวฐานด้านหน้า สิบสอง นิ้ว กว้างสุดอยู่ที่ สิบหก นิ้ว อุปกรณ์ของตัวศาลลูกค้าจะได้อะไรไปบ้าง มีถ้วยน้ำชาให้หนึ่งชุด แจกันหนึ่งคู่ กระถางธูปหนึ่งใบ เชิงเทียนพร้อมหลอดไฟฟ้า แอล อี ดี ให้อีกหนึ่งคู่ องค์ตี่จู้กงหนึ่งองค์ ฟักทองหนึ่งคู่ และก้อนทองหนึ่งคู่ ฐานด้านหน้าอีกหนึ่งชิ้นงาน ยังไม่หมดแค่นี้นะครับ ลูกค้าของแถมของเรา ในตัวกระถางธูปเราจะมีเจ๋งจี้ ขี้เถ้า กิมหวย และอ่างติ้วแถมให้ สินค้าของทางร้านสวยถูกหลักฮวงจุ้ย การันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่ง ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจชิ้นงาน กรุณากดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยครับ สวัสดีครับ